อ่ะฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีท่านผู้การทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rolizami นะครับผมแล้วก็ขอต้อนรับกลับสู่เกม Azurlane กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูเกียร์ที่น่าสนใจนะครับในร้านค้า Core Data กัน ว่ามีเกียร์ชิ้นไหนน่าสนใจบ้างนะครับและมือใหม่ควรจะแลกเกียร์ชิ้นไหนเป็นชิ้นแรก เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ
正月おめでとうなのだ。投稿的にこの時期こそが正月なのだ。
ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาวิดีโอกันนะครับผมผมอยากให้ท่านผู้การช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมและถ้าดูแล้วชอบมากๆนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ อ่ะเอาล่ะก่อนที่เราจะไปดูเกียร์ที่น่าสนใจกันนะครับเรามาดูวิธีหาและได้มาซึ่งแต้ม Core Data กันก่อนดีกว่านะครับแต่สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วใครที่รู้อยู่แล้วนะครับสามารถกดข้ามส่วนนี้ไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำสารบัญมาให้ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถกดข้ามไปได้เลยนะอ่ะโอเคครับผมแต้ม Core Data นะครับจะมีหลักๆอยู่ประมาณสามช่องทางนะครับที่จะได้รับมานะครับช่องทางแรกจะเป็นช่องทางหลักเลยนะครับในการได้รับแต้มนี้มาถามว่าไอ้แต้มนี้มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับน่าจะหน้าตาก็จะเป็นแบบ นี้เลยนี่นะครับเป็นแต้มสีขาวดำๆแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Core Data นะครับแต้ม Core Data นะแต้มนี้นะครับจะ drop จากด่าน Story Hard Mode นั่นเองนะครับโดยจะ drop ก็ต่อเมื่อเราจมบอสในด่านนั้นแล้วเท่านั้นนะครับและด้วยความที่เป็นด่าน Hard นะครับเลเวลของม็อบและบอสนะครับในด่านก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับซึ่งการที่จะเล่นด่าน Story Hard Mode นะครับหรือด่าน Hard ที่เราเรียกสั้นๆกันเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปเข้าไปที่นะครับ Battle ตรงนี้นะครับ Battle Main Campaign นะครับ แล้วก็กดมุมซ้ายล่างนะครับจะมีคำว่า Hard อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกด่านเล่นที่จะเล่นได้เลยนะครับก็จะมีด้วยทั้งหมด ด่านตั้งแต่ด่านขีดหนึ่งขีดหนึ่งนะครับผมไปยันด่านสิบเอ็ดขีดสี่นะครับซึ่ง ยิ่งด่านสูงขึ้นนะครับยิ่งได้แต้ม Core Data เยอะขึ้นตามลำดับนะครับผม โดยการลงด่าน Hard นั้นอ่ะผู้การนะครับทุกท่านจะต้องจัดกองเรือใหม่ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงผู้การแมวของท่านด้วยนะฮะโดยแต่ละด่านนะครับจะมีการบังคับเรือไปแต่ละประเภทเล็กน้อยนะครับนิดหน่อยและก็ค่า stat รวมกันทั้งกองเรือทั้งสองกองเรือนะครับจะต้องเกินที่กำหนดไว้ในแต่ละด่านนะครับยกตัวอย่างเช่นด่าน สิบเอ็ดขีดสี่ Hard นะครับเขาก็จะบังคับใส่ Battle Cruiser นะครับแล้วก็ Battleship นะครับไว้ที่กองหลังแล้วก็ ซี วี แล้วก็ ซี วี แอล ไว้ที่กองหลังนะครับและ ซี แอล แล้วก็ D Destroyer ไว้ที่กองหน้านะครับหรือ ดี ดี นะ แล้วก็เลเวลเฉลี่ยทั้งกองเรือนะครับ จะต้องเกิน หนึ่งร้อยสิบ ทางล่างตรงนี้นะครับ ตัวอักษรสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าตอร์ปิโดจะต้องเกิน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ทั้งกองเรือ แล้วก็ค่าหลบหลีกจะต้องเกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ทั้งกองเรือนะครับ ถึงจะลงด่านนี้ได้นะ แล้วก็ ท่านจะต้องใส่ เรือทีละลำนะครับ เรือทีละลำนะ โดย ลำแรกสุดจะเป็นลำเรือธงนะครับ ลำแรกสุดจะเป็นเรือธงเนาะ แล้วก็ตามมาก็จะเป็นซ้ายกับขวาเนาะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับ ลำแรกสุดจะเป็นเรือธงเนาะ แล้วก็วิธีจัดนะครับว่าอยากเลื่อนตรงไหนเป็นเรือธงก็กด adjust ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลากเอานะครับ นี่ลากซ้ายลากขวาได้เลยนะครับ ก็ตามนั้นเนาะ โดยการเล่นนะครับผมท่านผู้การจะสามารถลงด่าน hard นี้เนี่ยได้แค่วันละสามรอบนะครับ สามรอบต่อวันเท่านั้นนะฮะ และนี่นะครับก็คือแต้มที่จะได้รับหลังจากลงด่าน hard ในแต่ละด่านทั้งหมดตั้งแต่ด่าน หนึ่งขีดหนึ่ง hard จนไปถึง หนึ่งขีดสิบสี่ hard เลยนะครับ ยิ่งด่านสูงขึ้น ก็ยิ่งได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไป ก็ตามนี้เลยนะ ข้อมูลตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ อ่ะ โอเคนะครับผม และอีกสองช่องทางนะครับ ที่จะได้รับแต้มมาก็คือ quest รายวันและ quest รายสัปดาห์นะครับ รวมไปถึงกิจกรรมนะครับ ที่เขาจะแจกแต้มต่างๆให้กับเรานะฮะ ซึ่งเขาจะแจกตอนไหนเราไม่รู้ล่ะนะครับผม แต่ช่องทางหลักก็คือเล่นด่าน hard นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะฮะ อ่ะ เอาล่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูเกียร์ที่น่าสนใจในร้านค้า Core Data กันบ้างดีกว่านะครับผมก็วิธีเข้าร้านค้า Core Data นะครับ ก็จะเข้าไปที่ล่างซ้ายนะครับ ล่างซ้ายตรง shop ตรงนี้ แล้วก็ munition ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ มันจะเขียนว่า Core นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ อันดับหนึ่งและสองนะครับ เป็นเกียร์ที่ต้องมีเลยนั่นก็คือกระสุนดำแล้วก็กระสุนขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่ามันดียังไงนะครับทำไมต้องมีล่ะนะครับคำตอบก็คือเกียร์สองชิ้นนี้เนี่ยเป็นเกียร์ Auxiliary ของ Battleship แล้วก็ Battle Cruiser นะครับ ซึ่งมันจะบวกค่า Fire Power ให้สูง แล้วก็ค่าความแม่นยำด้วยนะครับ แล้วก็มี skill ด้วยนะครับ ก็ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ กระสุนดำนะครับ กระสุนดำนะครับ จะบวกค่า Fire Power ทั้งหมด เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ ซึ่งบวกไปตรงๆเลย เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะฮะ ค่า Fire Power เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ แล้วก็มี skill นะครับ skill ก็คือจะทำให้ปืนหลักของ Battleship แล้วก็ Battle Cruiser ที่เราใส่ไว้เนี่ย มีโอกาส Critical เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ทำให้ปืนหลักเนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามีโอกาส Critical แล้วก็บวกจากค่า Fire Power อีก เจ็ดสิบ หน่วยด้วยนะครับ แล้วก็กระสุนขาวนะครับ Type หนึ่ง เอ พี Shell นะครับ ซึ่งกระสุนนี้เนี่ยจะบวกค่า Fire Power น้อยกว่านิดหน่อยนะครับ จะเหลือประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า หน่วยเนาะ แล้วก็ จะมีค่าความแม่นยำให้ด้วยนะครับ ค่าความแม่นยำจะบวกให้ด้วย แล้วก็ skill นะครับ skill จะบวก Critical นะครับ Damage นะครับ หรือความเสียหายจาก Critical เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปืนหลักนะ ปืนหลักจากความเสียหาย Critical เพิ่มขึ้นนะครับ เกียร์สองชิ้นนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้คู่กันไปเลยนะครับ ก็ใส่ บี บี ที่เป็นสาย Fire Power เนาะ บี บี ที่เป็นสาย Fire Power ก็จะมี Warspite นะครับ แล้วก็จะมีพวก King George Duke of York Hound อะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็น Battleship สาย Fire Power หรือจะเป็น Richelieu ชองบาร์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเกียร์สองชิ้นนี้เนี่ยใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับผม ก็เรือ Battleship Battle Cruiser ที่เป็นสาย Fire Power เนี่ยทุกลำต้องมีนะครับ เพราะว่ามันบวกค่า Fire Power สูงมากๆนะครับ หรือว่าใครไม่อยากใช้คู่กันนะครับ อยากใช้แค่กระสุนดำสองอันก็ได้นะครับ เพื่อเอาค่า Fire Power ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำให้แลกมาใช้เนาะราคานะครับสองอันนี้ก็กระสุนดำก็ แปดร้อย นะครับ กระสุนขาวก็ แปดร้อย นะครับ รวมกันก็ หนึ่งพันหกร้อย เนาะก็ไม่น่ายากนะครับ เก็บก็ประมาณสัก หนึ่ง เดือนนะครับ ถึง สอง เดือนก็น่าจะได้กันแล้วนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็แนะนำให้แลกมาใช้นะครับ เพราะว่าเกียร์สองชิ้นนี้เนี่ยมันแบกเราได้ไกลพอสมควรเลยนะ โอเคนะครับ อันดับที่สามนะครับ อันนี้เป็นเกียร์สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ ก็คือ F โฟร์ ยู นั่นเอง อี วี เอฟ ไอ อ่า หนึ่งแปด Squadron ตรงนี้นะครับเพอเอิญผมแลกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้อีกทีละกัน ซึ่งถามว่ามันดียังไงทำไมต้องมีล่ะนะครับคำตอบก็คือเครื่องบินลำนี้นะครับเป็นเครื่องบินประเภท fighter นะครับติด top fighter ที่ดีที่สุดนะครับในเกมเครื่องหนึ่งเลยนะครับ โดยเวลา reload เนี่ยที่เร็วมากๆนะครับ มีระเบิด ห้าร้อย ปอนด์ติดไปด้วย สอง ลูก แล้วก็ปืนที่ใช้ต่อต้านเครื่องบินด้วยกันเองเนี่ยมีมากถึง หก กระบอก แล้วก็แรงด้วยเช่นกันนะครับ และยังมี skill อีกนะครับ ที่เวลา ซี วี Air Strike นะครับ เวลา ซี วี กด Air Strike จะบวกค่า เอ เอ เลยทั้งกองเรือเลยเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกว่าจะจบ Air Strike นะครับ ด้วยความสามารถที่เทพมากๆ เลยทำให้ fighter ลำนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผู้การหลายๆท่านนะครับ ที่จะเลือกใส่ให้ ซี วี ของเขานะครับ เป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะครับ ก็แนะนำให้แลกมานะครับ ผู้เล่นใหม่ที่ต้องการ fighter ดีๆ สักลำหนึ่ง fighter เทพๆสักลำหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้แลกเครื่องนี้เก็บไว้นะครับ ถึงจะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่แนะนำให้แลกเก็บไว้ต้องมีอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเครื่องนะครับ เพราะว่าด่านสูงๆเนี่ยเครื่องบินจะเริ่มเยอะขึ้นเนาะ ก็โดย fighter ลำนี้นะครับ สงวนราคาอยู่ที่ แปดร้อย Core Data นะครับ ก็น่าจะเก็บสักเดือนหนึ่งหรือ สอง เดือนก็ว่ากันไปนะครับ ตามตามด่านที่เล่นเนาะ ก็ไม่น่ายากอะไรนะครับ เพราะว่ามันแจกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ Core Data เราเล่นกันทุกวันอยู่แล้วนะครับอ่ะเกียร์ต่อไปนะครับ เกียร์ชิ้นต่อไปนะครับ อันดับสี่นะครับ เป็นเครื่องบินเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเครื่องบินประเภท Torpedo Bomber นะครับ ซึ่งมันจะชื่อว่า Swordfish อ่า แปดหนึ่งแปด Squad นั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องบินที่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ ซึ่งถามว่ามันดียังไงทำไมถึง ผมให้เป็นอันดับที่ สี่ นะครับคำตอบก็คือเครื่องบินลำนี้นะครับเป็น Torpedo Bomber ลำเดียวในเกมนะครับที่สามารถลดความเร็วเป้าหมายได้ถึงสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจาก skill นะครับ โดยแนวทางการใช้งานหลักๆนะครับ ของเครื่องบินลำนี้ก็คือ เอาไปใช้กับ ซี วี ที่ทำหน้าที่เป็น ซี วี Support ให้กองเรือนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเซนทอร์นะครับ ซึ่งเซนทอร์จะมี skill slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เอาเครื่องนี้ไปใส่นะครับ บวกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับศัตรูจะหยุดนิ่งเลยเวลาโดนตอ นะครับ แล้วก็ยูนิคอนหรือโชโฮนะครับ ที่เป็น ซี วี Support เนาะ ก็ยิ่ง slow มากเท่าไหร่นะครับ จะทำให้กองเรือเล่นง่ายมากเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเอาไอ้เจ้าเนี่ยนะครับไปเทียบกับบาราคูด้านะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับหลับเป็นยังไงนะครับถ้าเทียบเรื่อง damage นะครับจะเบากว่าเล็กน้อย แล้วก็เวลา reload เนี่ยจะช้ากว่าบาราคูด้าประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีนะครับแต่แลกมาด้วยความสามารถที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็คือเมื่อเป้าหมายเนี่ยโดนโดนตอร์ปิโดจากเครื่องนี้เนี่ยเมื่อเครื่องนี้ปล่อยตอร์ปิโดโดนเป้าหมายนะครับจะลดความเร็วได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับคุณอาจจะมองข้าม ไปเอา F โฟร์ ยู ก่อนก็ได้ เพราะว่าราคาเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับ แปดร้อย นะครับ ใครที่ยังไม่มี F โฟร์ ยู ไปเอา F โฟร์ ยู ก่อนนะครับ แต่ถ้าใครมี F โฟร์ ยู แล้วมี fighter ดีๆใส่แล้ว อยากได้ Torpedo Bomber สักลำหนึ่งดีอ่าที่เป็น Torpedo Bomber ดีๆเลยสักลำหนึ่งนะครับลำนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เกียร์สองชิ้นนะครับ สุดท้ายนะครับในที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้คืออันดับ ห้า แล้วก็อันดับ หก เนาะ ก็เป็นเกียร์สีม่วงนะครับ ก็จะจะราคาถูกลงมาหน่อยเนาะก็คือไอ Aviation Gasoline อันนี้นะครับ แล้วก็ Homing Beacon Gear นะครับ เกียร์ สอง ชิ้นนี้นะครับ เป็นเกียร์ Auxiliary ของ ซี วี นะครับ ที่จำเป็นต้องมีเช่นกันนะครับ โดยความสามารถของทั้ง สอง อันนี้ก็คือ Aviation Gasoline นะครับ จะบวกค่าโจมตีทางอากาศทั้งหมด เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ และมี skill ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วของเครื่องบินเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดของเครื่องบินถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยเลยนะครับ ส่วน Homing Beacon นะครับ จะบวกค่าโจมตีทางอากาศทั้งหมด หกสิบ หน่วยนะครับ และก็ skill ที่จะลดเวลา reload ของ Air Strike นะครับ ลงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลย ก็เป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะครับ ในการแบบใส่ให้ ซี วี ที่ต้องการ Take off เร็วๆ อย่างเช่นไทคอนเนาะไทคอนดีโลกานะครับ ที่ต้องการแบบโหลด Air Strike เร็วๆ เพื่อปล่อยจรวดเครื่องบินจรวดชุดพิเศษออกไปนะครับ โดยการใช้งานนะครับของทั้งสองเกียร์นี้ก็เหมือนกระสุนเลยครับผมก็ ใช้งานคู่กันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ โดยเกียร์สองชิ้นนี้นะครับ จะเหมาะกับเรือที่ต้องการ Air Strike เร็วนะครับ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือเพื่อ heal แล้วก็หรือเพื่อต้องการ prop skill พิเศษต่างๆ อย่างเช่นไทคอนเนาะยกตัวอย่างเช่นไทคอนดีโลกานะครับ จะปล่อย เอ่อเครื่องจรวดพิเศษออกไปนะครับ แล้วก็ต้องการเลือดนะครับเครื่องบินที่เยอะเพื่อรับความเสียหายจาก anti-air นะครับของศัตรูอย่างเช่นใน พี วี พี หรือใน World สิบสาม เป็นต้นนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อาจจะปล่อยเจ้า Aviation Gasoline อันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้นะ แล้วก็ไปเอาเจ้า Homing Beacon มาใช้ก่อนนะครับ ซึ่งความสามารถมันก็บอกไปก่อนหน้านี้เนาะก็ลด เวลา reload ของ Air Strike ลง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนเกียร์อื่นๆนะครับผมส่วนเกียร์อื่นๆที่ผมไม่ได้แนะนำในวันนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีอย่างเช่นไอ้ Type เก้าสิบสาม อันนี้นะครับ Pure Oxygen Torpedo นี้นะครับถ้าคุณไม่ได้ต้องการค่าต่อที่เยอะนะครับบวกเยอะนะครับค่าต่ออย่างเช่นคุณเล่น destroy ญี่ปุ่นใช่ไหมคุณต้องการค่าต่ออยู่แล้วนะครับบวกก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับก็เกียร์ชิ้นนี้อาจจะจำเป็นสำหรับคุณนะครับแต่ ในวันนี้นะครับผมแนะนำเฉพาะเกียร์ที่น่าสนใจแล้วก็จำเป็นต้องมีนะครับซึ่งถามว่าไอออกซิเจนตอร์ปิโดนี้มันจำเป็นต้องมีไหมจำเป็นครับผมแต่มันเฉพาะทางนะครับมันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกียร์ใน Core Data นะครับเป็นเกียร์เฉพาะทางหมดเลยนะครับก็ตัดสินใจกันนะครับว่าอยากได้อันไหนเนาะไม่ใช่ว่าเกียร์ทั้งหมดในนี้มันไม่ดีเสมอไปนะครับมันจะไม่ดีเสมอไปนะมันดีทุกเกียร์เลยนะครับเกียร์ในนี้นะ แต่บางอันเป็นเกียร์เฉพาะทางอย่างที่ผมบอกไปนะ ก็ตามนั้นเลยครับผมสำหรับเกียร์ที่ผมแนะนำในวันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกียร์ที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับถ้าท่านผู้การนะครับมีความเห็นหรือเห็นว่าเกียร์ชิ้นไหนน่าสนใจนะครับก็สามารถพิมพ์บอก
私より人気がある。
ท่านผู้การท่านอื่นนะครับหรือบอกผมไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ผ่าน Facebook แฟนเพจ แล้วก็ ลิงก์ Discord ใต้คำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับและถ้าดูแล้วชอบมากๆนะครับก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
特製爆竹をくれたのだ。
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
面白そうだから、ここでも燃やしてもいいのか？ええ、ダメなのか？